โปรแกรมฟุตบอล Friday Night ครับประจำค่ำคืนวันศุกร์ครับที่ 23 สิงหาคมครับยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านเข้าสู่โลกของฟุตบอลกับผมเดอะนัทเทพบอลครับในโลกฟุตบอลของเดอะนัทเมื่อวานนี้กับผลงานที่ตั้งใจหยิบยกมาฝากหน้าช่องต้องกราบขออภัยพี่ๆทุกท่านจริงๆครับก็ไปไม่ถึงฝันครับแต่ในครอบครัวของเรายังคงสดชื่นเสมอครับตัว VIP ที่จัดวางไว้ให้ยังมาตามนัดชุดอัลบั้ม 3 เข้าวินกันไป 1 ชุดครับก็ยินดีกับพี่ๆในครอบครัวด้วยละกันและสำหรับหน้าช่องตรงนี้ครับนัทสามารถหยิบยกได้แค่ 3 คู่เท่านั้นที่จะเอามาฝากพี่ๆหน้าช่องครับเพราะฉะนั้นใครที่อยากได้มากกว่านี้เน้นกว่านี้ครับเพิ่มเพื่อนเข้ามาใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าครอบครัวนั้นอยู่ครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับสำหรับโปรแกรมฟุตบอลที่น่าสนใจในค่ำคืนวันนี้จะมีคู่ไหนทีมไหนลีกไหนกันบ้างครับที่น่าสนใจและน่าจับตามองและนัดหยิบยกคู่ไหนมาฝากไปชมกันได้เลยครับ ศึกฟุตบอล Friday Night คู่ที่ 1 ครับวันนี้มองไปที่บุนเดสลีกาเยอรมนีได้เลยครับเจ้าถิ่นอย่างด้านของมิสเซนกาลบัตเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนแชมป์เก่าครับอย่างด้านของไบเออร์เรเวอร์คูเซนครับสำหรับคู่นี้เองก่อนลงเตะแน่นอนอยู่แล้วครับเขามองว่าทีมเยือนแชมป์เก่าอย่างเรเวอร์คูเซนเนี่ยเหนือกว่าแบบชัดเจนครับ1ตุงเพื่อเฮเล็กๆ2ตุงครับถึงจะได้เฮแบบเต็มอิ่มเต็มคำเมื่อมองจากโจทย์ที่เปิดมาเจาะลึกเข้าไปดูในเรื่องของกระแสภายในความพร้อมขุมกำลังแล้วสำหรับคู่นี้เน้นๆหนักๆครับเทหน้าตักไปที่ทีมเยือนแชมป์เก่าอย่างเรเวอร์คูเซนได้เลยครับเจ้าถิ่นอย่างการบัตเองผลงานช่วงหลังเนี่ยดูดีเสียเหลือเกินครับ5เกมหลังสุดเก็บชัยติดต่อกันมาได้ถึง5เกมติดๆครับแล้ววันนี้แน่นอนได้เปรียบที่ได้เล่นในถิ่นของตัวเองส่วนไบเออร์เรเวอร์คูเซนครับในกระชับมิตรภาพรวมช่วงหลังที่ผ่านมาผลงานอาจจะไม่สู้ดีนะครับแต่เกมล่าสุดครับก็เพิ่งระเบิดฟอร์มเก่งเหลือ10คนครับแต่ก็สามารถคว้าถ้วยซุปเปอร์แชมป์มาได้ครับสำหรับค่ำคืนวันนี้เองในเรื่องของความพร้อมของกำลังครับก็ปฏิเสธไม่ได้จริงว่าไบเออร์เรเวอร์คูเซนยังดูครบครันกว่าและกระแสวันนี้ก็เทไปที่แชมป์เก่าอย่างไบเออร์เรเวอร์คูเซนวันนี้ครับเปิดหัวสวยๆในบุนเดสลีกาเยอรมนีศักดิ์ศรีแชมป์เก่าไบเออร์ไม่น่าพลาดครับวันนี้จะบุกมาเก็บ3คะแนนได้อย่างแน่นอนครับ1ประตูมาไวลุ้นประตูที่2เพื่อกินเต็มได้เลยเน้นๆหนักๆครับไบเออร์เรเวอร์คูเซนครับ Friday Night คู่ที่ 2 ครับ มองไปที่ศึกฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสได้เลยครับ วันนี้แชมป์เก่าอย่างเปเอเชครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของมองเบริเย่สำหรับคู่นี้เองก่อนลงเตะสื่อต่างประเทศครับก็หยิบยกและมองว่าเจ้าถิ่นอย่างปารีสเหนือกว่าแบบชัดเจนครับ1ตุงไม่เพียงพอครับสำหรับเกมในค่ำคืนนี้เปเอเชเองต้องบังคับชนะด้วยผลต่างประตูถึง2เมล็ดถึงจะได้เฮครับเมื่อมองจากโจทย์ที่เปิดมาเจาะลึกเข้าไปดูในเรื่องของกระแสภายในภาพรวมขุมกำลังและความพร้อมของ2ทีมแล้วสำหรับคู่นี้เน้นๆหนักๆครับไปที่เจ้าถิ่นอย่างเปเอเชได้เลยครับเปเอเชเองมีผลงานที่โดดเด่นมากครับ5เกมหลังสุดเก็บชัยชนะไปถึง3เกมเสมอ2เกมล่าสุดเนี่ยในลีกเออฝรั่งเศสก็เพิ่งบุกไปอัดทางด้านของเรือฮาร์ปมาถึง1-4และเกมนี้ยังได้เปรียบที่เล่นในถิ่นของตัวเองด้วยครับส่วนทีมเยือนอย่างมองบริเย่ เกรดฟุตบอลเนี่ยดูเป็นรองทุกมุมทุกด้านจริงๆครับแล้วก็ผลงานภาพรวมช่วงหลังที่ผ่านมา 5 เกมหลังสุดจากทุกรายการเนี่ยมองปริเย่เองก็เก็บชัยชนะได้เพียง 1 เกมเท่านั้น แล้ววันนี้ยังรับบทออกมาเล่นเป็นเกมเยือนการที่บุกมาเจอกับปารีสในบ้านแบบนี้ครับชั่วโมงนี้น่าจะรอดกลับออกไปยากรวมไปถึงกระแสภายในเองวันนี้ครับที่บังคับให้ทางด้านของปารีสเนี่ยนะครับบังคับชนะด้วยผลต่างประตู2เมล็ดกระแสภายในก็น่าจับต้องเสียเหลือเกินครับเพราะฉะนั้นวันนี้ประตูแรกมาไวเปเอสเชไหลถึงประตูที่ 2 อย่างแน่นอนครับเน้นๆหนักๆครับไปที่แชมป์เก่าอย่างเปเอสเชรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ Friday Night คู่สุดท้ายในค่ำคืนวันนี้ครับมองไปที่ศึกฟุตบอลเดนมาร์กซุปเปอร์ลีกได้เลยครับเจ้าถิ่นอย่างด้านของอันสบ็อกครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฮาร์สฮุกสำหรับคู่นี้เองก่อนลงเตะสื่อต่างประเทศครับจิบยกและมองว่าทีมเยือนอย่างฮาร์สฮุกเนี่ยเหนือกว่าครับ1ตุงได้เฮเล็กๆ2ตุงครับถึงจะได้เฮแบบเต็มอิ่มเต็มคำเมื่อนัดมองดูจากโจทย์ที่เปิดมาเจาะลึกเข้าไปดูในเรื่องของกระแสภายในครับภาพรวมขุมกำลังความพร้อมของทั้งสองทีมครับสำหรับคู่นี้เน้นๆหนักๆครับไปที่ทีมเยือนอย่างฮาร์สฮุกได้เลยครับอันบ็อกเองเนี่ยวันนี้อาจจะได้เปรียบที่เล่นในบ้านแต่สถิติการเฝ้าบ้านเนี่ยก็ดูรุ่มๆดอนๆยังคาดหวังอะไรไม่ค่อยได้ครับผลงานภาพรวม5เกมหลังสุดก็แพ้ไปถึง3เก็บชัยได้เพียง2เกมวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฮาร์สฮุกที่ต้องบอกว่าช่วงนี้น่าจะเป็นฟุตบอลที่กำลังได้ใจเลยครับฮาร์สฮุกเอง5เกมหลังสุดครับก็เสมอ1เกมแพ้1เกมเก็บชัยชนะมาถึง3เกมติดๆแล้ววันนี้อาจจะดูเสียเปรียบครับที่รับบทออกมาเล่นเป็นเกมเยือนแต่ในเรื่องของฟอร์มความสม่ำเสมอขุมกำลังก็ยังดูได้เปรียบครับบวกกับกระแสภายในเองที่เปิดมาวันนี้ที่มองว่าฮาร์ดฮุกเหนือกว่าก็น่าจับต้องเสียเหลือเกินครับเพราะฉะนั้นสำหรับคู่นี้แล้วฮาร์ดฮุกวันนี้บุกมาเก็บชัยชนะได้อย่างแน่นอนครับ1ประตูครับเพื่อกินครึ่งรุ้นประตูที่2เพื่อกินเต็มเน้นๆหนักๆไปที่ฮาร์ดฮุกได้เลยครับรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับและนี่คือ3คู่ที่นัดหยิบยกมาฝากหน้าช่องในค่ำคืนวันนี้น่าเสียดายครับที่จริงๆแล้วโปรแกรมฟุตบอลวันนี้ยังมีอีกเยอะแยะมากมายเสียเหลือเกินที่น่าสนใจแต่หน้าช่องตรงนี้หยิบยกได้เพียง3คู่เพราะฉะนั้นครับใครอยากได้มากกว่าหน้าช่องครับเพิ่มเพื่อนเข้ามาใต้รูปโปรไฟล์เจอกับนัทและทีมงานในครอบครัวครับแนวทางฟุตบอลดีๆตลอด24ชั่วโมงการดูกระแสไว้ใจครับให้เป็นเรื่องของพวกนัทเองและตามแนวทางในครอบครัวรับรองว่าฟินจะจัดอย่างแน่นอนครับสำหรับค่ำคืนวันนี้ขอให้เป็นค่ำคืนที่มีแต่ความสุขครับจะเจอกับผมเดอะนัทเทพบอลได้แบบนี้ทุกวันเจอกันใหม่พรุ่งนี้ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยากติดตามไลฟ์สดทุกวันครับบ่าย 3 โมงนะครับแล้วก็1 ทุ่มไลฟ์สดจัดหนักจัดเต็มลงให้ทุกรายละเอียดอย่างแน่นอนค่ำคืนวันนี้ขอให้เป็นค่ำคืนที่มีแต่ความสุขครับ